ห่วย มาเฮ็ดหยังอยู่หลังเวทีนี่บาดนี่ อาวสูง
โอ้
เอาคือว่าสิพาไปใส่บั้งลั่นบั้งเอียนอันไหนเกาะ ไปบ่เฮา
ลงจากก็บ่ได้ไปแท้
เต้ โอ้ย มาส่งหาย มาส่งหาย
หนีแต่แม่
หนีไปสิ
โอ้ย
เอาเขาสิไปซ้อม เจ้าบ่ไปติเดี๋ยวนี้
ไปจังได๋ บ่ทันได้มาหมดอยู่
เต้ โอ้ย มาส่งหายแต่มื้อนี้ หายแต่ว่า
เอา ชอบไปผีตีเบิ่งเลย
เอาอี เว้ากันอีหลี เจ้าว่าสิพาข่อยไปใส่บั้งลั่น
ไปละจังไป
ไปยามใด
สวยๆ ก่อน
สวยๆ ก่อน
แลงๆ
โอ้
บ่าย 2 บ่าย 3 ยังไป
เด้อ ถามก่อนว่าฝนตกรินจังซี่มันเข้าบ่บั้งลั่นนี่
จักสิเข้าบ่เข้า
เต้ ฝนรินนี่ เต้
เออ
นึกว่าสิมาตั้งเวทีซอยเพิ่นซั่นตินี่ เดี๋ยว <laughs> ว่าขุดดินเล่น
ขุดดินเล่นนี่เนี่ย คนเบิดปัญญาเนาะ คนเบิดเวียกเนาะ เวียกเบิดแล้วเนี่ย
เอา คนมาหลายเลยเด้อเนี่ย หมอร้องหมอลำมาเต็มเลยอยู่ทางพุ่นซะเด้ นำหาอยู่ เฮาแต่เห็นตัวนี่
ก็ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนี่ย ว่าก็ได้
โอ้ย มาสร้างว่าแท้ จักเหลียวเขาเจ้าถามหา อาวสูงไปไส อาวสูงไปไสอยู่
บ่ได้ไปไสก็อยู่นี่ล่ะ
เด้ โอ้ <laughs> คือยิ่งใหญ่แท้ ถามนั่นนี่ <laughs> แค่ถามว่าบ่ไปซ้อนว่าเขาบอกมันก็ส่งให้แท้ละ เอาสิ มื้อแลงสิไปจักโมง นัดเวลามา
บ่าย 2
บ่าย 2
บ่าย 2 ครึ่ง
ไปใส่ทางไหน
ทางหน้า
ใส่ทางหน้า ใส่ทางหลังบ่ได้ติ
หลายๆ คน
ใส่บั้งลั่นเจ้าอยู่ไสบัดนี้
นัดไปหาอยู่
เนี่ย บ่ทันไปหาอยู่ มันสิได้ไปหรือ
เอาของเอา
เอาใด
เอาไป
สิไปใส่บั้งลั่นพี่น้อง เออ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ทีมงานเฮากำลังขึ้นเวทีอยู่นี่พี่น้องครับ เอา อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้กับทีมงานหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ จารย์หลอยครับ อาวสูงเป็นตาซัง มาเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีก็เลยมาโสกัน ทีแรกเพิ่นว่าสิพาไปใส่บั้งลั่นว่าซั่น ใส่ปลาไหลว่าซั่น ใส่หน้า
มื้อนี้ก็ได้เวียกแล้วมื้อนี้
เวียกหยัง ขึ้นหลังคานะ <laughs> ขึ้นหลังคามันจะตาย มันจะลงมาว่าหั่น
หมื่นกับหมื่น
ไปอันเอาหยังก็เอาขี้นกออก
เอาขี้นกออก
เอา พี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะครับ มื้อๆ วันๆ เฮากะตอนนี้ก็อยู่สำนักงานนี่ล่ะ
ฟ้าครึ้มฝน
ตกรินพร้อม มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เฮานัดกันเข้ามาซ้อม บ่ว่าสิเป็นศิลปินทีมงานหมอร้องหมอลำ มื้อนี้คือมื้อแรกเบิดสุคนเลย
เบิดทุกคน
อาวสูงก็เข้ามาคือกันมื้อนี้ เอา เจ้าเข้าไปนำข่อยบ่นี่ เข้าไปนำข่อยบ่ ข่อยสิไปหาเบิ่งว่าผู้ใดมาแน่ สิพาพี่น้องไปลง
บ่ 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 เต้ เอาตามสบายเลย
เอาอยู่นี่แล้วซั่นเด้อ เล่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะซั่นน่ะ เออ อย่าไปหากัดไก่เขาเด้อล่ะ
บ่แม่นหมานี่
เอาติ <laughs> พุ่นไก่แฮงหลายอยู่ใต้หลังฮ้านพุ่น
ตับต้มลวกก็ได้
กินข้าวไปเด้อเนี่ย
กินแล้ว
เต้ ว่าสิไปหาซื้อแนวมากินอยู่นี่
ว่าได้ไปอยู่เจ้
บ่ ขอกินต้มไก่ว่างั้นนำเขาก็มันเป็นจังได๋บุ
รถออกบ่ได้
เออ รถออกบ่ได้ <laughs> รถตันก็อยู่ ไป เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน จารย์ โอเคครับ อาวสูงเป็นตาซังเพิ่นมาเบิ่งเวทีนะครับ มาเบิ่งทีมงานคอนวอยติดตั้งเวทีนะครับ จารย์หลอยสิเข้าไปทางในก่อนบัดนี้นะครับ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 21 ตุลานะครับ สิมาทำการแสดงอยู่หม่องนี้ละนะครับ นี่หม่องเวทีนี่ละ เปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับ เอา ปล่อยอาวสูงเพิ่นเล่นอยู่หั่นละ พู้นกำลังตึมๆอยู่ทางพู้นนะครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนักร้องหมอลำมาฮอดเบิดแล้ว เฮ้ย มาดูข้างหน้า หลังจากที่ดูข้างหลังแล้วมาดูข้างหน้า ทีมงานอาจารย์นักดนตรีบ่อยู่ฝั่งพู้น โอ้ คือมีผ้าม่านเนาะบัดนี้เนาะ แอดมินข่อย คือมีผ้าม่านบัดนี้น้องนิวเยียร์
กันฝนสาด
อย่าโห กันฝนสาด ว่ามันนั่นกันโควิด โอ้ ตะกี้ สมัยตะกี้โควิดเฮ็ดแนวไหนล่ะตะกี้น่ะ โอ้ อันนี้กันฝนสาดเนาะ นี่นะครับ ทำดี ทำดี เพราะว่าน้องนิวเยียร์เพิ่นเป็นแอดมิน เพิ่นก็ต้องนั่งกับคอม ฝนตกมันสิสาด ก็เลยเฮ็ดอันนี้ไว้นะครับ โอ้ ทางพุ้นเป็นไงเนาะ หมอร้องหมอลำทางพุ้นเนาะ เฮ็ดหยังกันเนาะ มันอึ้งตึงตังอยู่พุ้น อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้วโน่น ช่างไฟก็กำลังเช็คไฟอยู่ บรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้ ทีมงานก็มากันเยอะแล้ว เห็นรถจอดหลายคันแล้วนะครับ นี่ ผู้ใดมาแน่ ผู้ใดมาแน่ นี่อีพ่ออนุบาลก็นอนอยู่นี่ครับ ป๊าดโธ่ รถข่อยสิออกจั่งใดบัดนี้ ว่าจะรถออกไปทางนอก <laughs> จอดอยู่เลิกกว่าหมู่ สวัสดีครับ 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 อ๋อ เฮ็ดหยังทางนี้
กำลังสิเตรียมเครื่องแกงหน่อไม้ครับ
โอ้
แกงหน่อไม้
เอามาแต่บ้านติ
เอามาแต่บ้านเลยครับ
บ้าน เอาหน่อไม้มาแต่บ้าน
นี่ล่ะ ไอ้สิได้แซ่บๆ มื้อแลงครับนี่ เบิ่งน้ำยานางเป็นหยังนี่
ใส่ยานางแล้ว
แม่น ข้นๆ ครับ แต่ก็เตรียม กำลังสิทยอยเตรียมเครื่องครับ
เอาแกงสู่กันกิน ทีมงานเฮามาครบกันเบิดละมื้อแลงนี่
มาครบครับ มื้อแลง
จะได้ซ้อมวันแรกนะครับ เอาฝากพระเอกหน่อยนะเด้อนี่ มาแต่หลายมื้อนะพระเอกหน่อยนี่
บ่เนี่ยพระเอกหน่อย
เออ
เอาไปเล่นตลกกันแน่พ่อ
บ่ ไอ้เพิ่นสิเป็นพระเอกไหม
เอา
มันตลกมันสิได้เนาะ
โอ้
สิเราสิไปเป็นพระเอกเด้นี่ ทีแรกเรามาสมัครกันเป็นแดนเซอร์
อ๋อ ครับ
เออ เราว่าแดนเซอร์ เราเต้นบ่ทันเขาก็เลยสิขึ้นเป็นพระเอกเลย
โอ้ เอาว่าเป็นแดนเซอร์โรงเรียนที่สิเต้นบ่ทันเขา
เป็นแดนเซอร์นั่นล่ะ เราสิเป็นแดนเซอร์นั่นล่ะ เว้าหยอกเราซื่อๆ เอาแกงหน่อไม้
ครับ
สูตรใดนี่ แกงหน่อไม้สูตรอะไร
สูตรอุบลครับ
โอ้
ทั้งอุบลได้มื้อนี้
เด้ สูตรอุบลตัวนี้
สิใส่ผักกะแยงนำจักหน่อย
เออ
ให้ได้รสชาติ
แม่น
แม่น ไอ้ความเป็นบ้านๆของเฮาครับ
คันใส่ผักกะแยงก็เป็นสูตรอุบลโลดแหล้วเนาะ
แม่นครับ
ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้วะ
เฮ้ย แซ่บแล้วพ่อกินให้ทันเด้อมื้อแลง เดี๋ยวสิใส่น้ำยานางอีกอยู่ครับ
นี่
ครับ
หน่อไม้เอเล่เลย เอ้า แกงกินนำกันหลายๆคนมันจั่งแซ่บ
นั่นแหละครับ
พุ้นน่ะ ใส่ฮอดหัวสิงไคติหั่น
ใส่ตำผสมจักหน่อย แต่ว่ามันก็แกงไปก็บ่เห็นหรอก
โอเค
แกงไปก็บ่เห็นหัวสิงไคหรอก
เอา จัดไป
แกงไปก็ละลายไปซื่อ
ทีมงานหมอร้องหมอลำเฮามากันครบมื้อแลงนะครับ นี่ แกงหน่อไม้สู่กันกิน แนวกินกะอยู่ในครัวก็มี อาหารการกินหลายอย่างหลายอันหลายแนว ว่าสิออกไปทางนอก เจ้าของรถคันนี้อยู่ไสน้อ ถอยให้แหน่ เป็นหยังนี่ รถหลายคันแล้ว โอ้ เป็นจั่งใดจารย์ กินข้าวกินน้ำไปเฮา ครับ สวัสดีครับ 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 กินข้าวกินน้ำ เขาแกงหน่อไม้เต็มหม้ออยู่ว่าหั่น ต้มไก่ก็มีอยู่ในครัว จะได้นอ เจ้าของรถคันนี้ผู้ใดนอ อ๋อ อันพระเอกเกษมตัวคันนี้ จะได้ถอยรถออก จะไปข้างนอกสักหน่อย พาอาวสูงไปตัดผม จารย์ลอยก็สิตัดนำคือกัน ว่าสิออกไปหาตัดผมจักคราว เพราะว่ามื้อแลงสิได้มาซ้อมกันกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาบ่าย 3 4 โมงแลงก็ทีมงานกำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เอา โอเคเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีมงานหมอลำหนูปานวิเศษศิลป์นะครับ กำลังจะเข้ามาซ้อมกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ